ใช่ครับผมอยู่แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อแยกแปดหก ทุกท่าน ตอนเนี้ยมันช่วงเวลาสี่โมงกว่าๆเนี่ยนะผมพาท่านมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปล่าไม่ใช่ เปลี่ยนใหม่ตอนนี้แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อแยกแปดหกมี special เมนูมาคือ This is ข้าวมันไก่นั่นเองตามผมมา นี่ <laughs> แม่แก้วข้าวมันไก่นะครับอันนั้นก็ยังมีเมนูเนื้อยังมีอยู่แต่ผมอยู่ข้าวมันไก่หอมข้าวมันน้ำจิ้มรสเด็ดหรือเปล่าตามที่เขาบอกต้องกิน สวัสดีครับ ของเรานี่ก็คือไก่ต้มใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
อ๋อตรงนี้ได้ปะ
ใช่
ผมอยากกินตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ไม่เอาจะเอาตัวเนี้ย ได้ปะ
ไม่มีใครปลอม
ตัวอื่นผมไม่กินคนเลยผมจะกินตัวเนี้ยได้ปะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ อันนี้เรามีอ๋อนี่มีทั้งตับ
มีทั้งค่ะ
มีทั้งกึ๋นมีทั้งเลือดไหนเปิดหม้อข้าวหน่อยเปิดหม้อข้าวหน่อย อุ้ยหม้อข้าว หอมจังเลยอะ เลิศอันนี้มันเพิ่งมีมามามาใหม่ใช่ไหมมอน
มาใหม่ค่ะ
อ่ะเอาให้พี่หนึ่งจานเป็นเนื้อน่องข้าวน้อยๆหนึ่งจานให้พี่นะครับที่นี่มีน้ำซุปไหม
สี่ค่ะ
น้ำซุปไม่ต้องใส่ต้นหอมนะโอ้โห ดู ขอขออนุญาตนะครับเดือดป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 ดมาเอานี้ไม่ต้องโรยผักนะครับให้พี่หนึ่งจานตรงนี้นะอ่าโอเคสวัสดีคุณอเล็ก เดี๋ยวติดไมค์คุณอเล็กก่อน คุณอเล็กปกติผมมาร้านคุณอเล็กอ่ะนะคือมันต้องเนื้อไง
ครับผม
แต่วันเนี้ยอันนี้เรามีมานานยังครับแม่แก้วข้าวมันไก่
โอ้ จะครึ่งเดือนแล้วฮะครึ่งเดือนจะเกือบเดือนแล้วฮะ
ถือว่าเป็นเมนูไหนประจำร้าน
ใช่ใช่
ข้าวหอมมันรสชาติเด็ดแค่ไหนผมไม่เคยกิน
ลองดูครับผมลองดู
ต้องกินต้องพิสูจน์ผมชอบพิสูจน์แต่เราก็ยังมี
ครับ โอ้อันนี้
เนื้อเหมือนเดิม
หลักอยู่แล้วครับอันนี้
สดเปื่อยลูกชิ้นปิงปองลูกชิ้นเอ็น
ใช่ใช่
ครบเซตเหมือนเดิมแต่วันนี้ผมจะกินข้าวมันไก่มั่งได้ไหม
ใช่ใช่ ได้เลยครับผมยินดียินดีเลยครับผม
นะ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อแย่แปดหกย้ำ ปกติจะกินได้แค่เช้าเย็นเย็น
ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้ท่านสามารถเอาเฉพาะข้าวมันไก่นะ
ครับผม
กินได้ตั้งแต่สี่โมงเย็นหลังเลิกงานจนถึง
ตีสามครับผมตีสาม
พูดไม่ผิด
ตีสาม
จริงครับตั้งแต่เฉพาะข้าวมันไก่กับอันนี้นะ
ครับผม
สี่โมงเย็นถึงตีสาม
ใช่ครับผมครับ
ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วทีเนี้ย
อ่า
นะแต่แต่พูดตรงก็คือร้านเราเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดอ่าตั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยเปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งเหมือนเดิมหกโมงครึ่งตอนเช้า
หกโมงครึ่งตอนเช้าอ่ะยันตีสามมากินเลยนะที่จอดรถด้านหน้าได้เลย
ครับผมครับ ใช่ใช่ ใช่ครับผม
นะครับขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้กินข้างหน้านี้
ใช่ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับ ปกติมากินแต่เนื้อไง วันนี้เอาข้าวมันไก่ผมชอบจับผิดด้วยเดี๋ยวรู้คุณเล็กคุณ อ่าเดี๋ยวดูหมอเขาทำเลิศเขินเขินกล้องไงตอนแรกมาตอนแรกทำหน้าตกใจเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออ ตกใจจ้า
ท่านชอบแบบไหนชอบเนื้ออกชอบแห้งๆชอบเนื้อน่องเนื้อปีกเนื้ออะไรบอกเขาจัดให้ นี่ผมชอบแบบหนังอ่ะผมชอบกินหนัง โอเค เลิศ อ่ะพอแล้วใส่ข้าวนิดเดียวครับ นี่ ชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียวเป็นพิธีโอเคพอแล้วกึ๋นกึ๋นตับ กึ๋นชิ้นหนึ่งตับชิ้นหนึ่ง ชิ้นเดียวโอเคพอแล้ว พอแล้วพอแล้วตับกึ๋นชิ้นหนึ่งกึ๋นกึ๋นนั่นแหละ โอเคพอแล้วโอเคเป็นพิธี ข้าวนิดเดียวพอ ท่านชอบส่วนไหนไม่ชอบส่วนไหนบอกทางร้านเดี๋ยวทางร้านเขาจัดให้ ผมบอกเลยนะถ้าจะจับผิดข้าวมันไก่จับผิดน้ำซุปเชื่อผม และผมก็จะจับผิดแม่แก้ว ต่อให้เป็นสปอนเซอร์หลักเราเราก็จะจับผิด <laughs> ผมคุยเรื่องนี้กับคุณอเล็กมานานแล้วข้าวมันไก่ต้องดูที่น้ำซุปก่อนต่อไปค่อยดูตัวเนื้อข้าว โอเค พออ่า ของใหม่ไงเมนูใหม่ป้ายแดงสี่สิบปีขายแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ <laughs> จนมาตรงนี้แหละข้าวมันไก่ มีตับมีเลือดมีกึ๋น เลิศมากอ่ะ เดี๋ยวผมจะกิน เพราะฉะนั้นท่านเลิกงานมาท่านก็มากินได้นะ เลิกงานมากินได้เลยยันตีสามอ่ะท่านจะไปเที่ยวรอบดึกไปปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮาไม่ต้องกลัวไม่ต้องมีของกินแล้ว เพราะมันหายากเหมือนกันเมื่อก่อนตอนนี้ข้าวมันไก่ นี่ เอาละไม่ต้องกลัวนะครับท่านมากินท่านก็จะได้แบบนี้ โอเค มาเดี๋ยวนี้พี่ไปตั้งก่อน นี่อันนี้อันนั้นคือขิงหรือขิงใช่ไหมครับ ขิง
เพลงเพลง
โอเค โอ้โหเลิศมาเดี๋ยวพี่วางก่อน อ่า ขอบครับ อ่าน้ำซุปหนึ่งถ้วย น้ำซุปไม่เอาต้นหอมครับ คือผมไม่กินต้นหอมอะมาชิกดูหน้าค่าตา ไม่ต้องอิจฉาอยากกินมาเอง หัวเล็ก เฮ้ยมีกับแคมด้วยเหรอ
ใช่ใช่แคบวัว
ไม่ใช่แคบหมูนะ
แคบวัวครับวัวมีฮาลานครับ
แคบบูอ้อม
มีฮาลานมีฮาลาน
นี่
นี่ของอะไรอ่ะของสมุทรปราการนะครับเขามา
เราก็เอาของในจังหวัดเราอะเนอะ
ใช่ใช่ครับผม
อันนี้ห่อละ
สิบห้าบาทครับผม
โอ้ย โคตรถูกเลย
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ของหน่วยงานอะไรอ่ะของของอะไรนะ จำจำชื่อไม่ได้แล้วเขามาฝากขายอะครับ ขายดีครับ ดีเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้ามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเดี๋ยวจะมากินแคบวัวเพราะผมก็ไม่เคยกินแคบวัวเหมือนกัน ขออนุญาตถอดแมสใครใส่แมสแล้วกินได้ทำให้ผมดูด้วยนะ ขอบคุณครับ กินมาเข้าไป เลิศ นี่คือโฉมหน้าค่าตา แม่แก้วข้าวมันไก่เมนูใหม่ป้ายแดงประจำร้านนะปกติสี่สิบปีขายแต่ก๋วยเตี๋ยวมามาลองดูครับ ชื่นใจ จับผิด กินน้ำซุปก่อนเลย โอ้โห เป่านะเชื่อผม เพราะถ้าท่านไม่เป่าปากพองแน่นอนใจเย็นๆผมอยากจะกินฟักมากเลยแต่กินไม่ได้นะมันร้อน เลิศ อยากจะยกซดแต่มันร้อน คุณอเล็กใส่อะไรมั่งอะผมไม่รู้หรอกผมไม่อยากถามหรอกแต่รู้ว่ามันกินแล้วอร่อย สดชื่น ขอช้อน คุณน้ำซุปเลิศอ่ะ โอ้ยสดชื่น อร่อย พอก่อนเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว อันนี้ไว้ในน้ำซุปเลยดีกว่า นะ ต่อไปน้ำจิ้มจับผิด ให้เป็นสปอนเซอร์ผมผมก็จะจับผิดเอาน้ำจิ้มก่อน อืม กัวเล็กใครคิดเนี่ย เอาดิเอาดิ กินเปล่าๆกับกินกับไก่มันจะต่างกันเพราะฉะนั้นเอามากินกับไก่ก่อน เฮ้ยเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า ข้าวนิดนึง ปกติมาที่นี่ก็กินแต่เนื้อไง กินมาไม่รู้กี่ร้อยชามแล้วนี่ถือว่าเป็นข้าวมันไก่จานแรกประจำร้านนะครับจากแม่แก้วข้าวมันไก่แยกแปดหกกิน อืม ไม่ทำไม่ทำ ไม่ไก่นุ่มแฮะ ใครคิดไก่ครับ
ไก่เลยครับ ไก่ก็
ไปรับมาหรือทำเอง
รับมาครับครับครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนเจ้าแล้วนะมันนุ่ม โอเคเลยอ่ะ อืม โอเค ไก่นุ่ม โอเคเลย เลือดหน่อย เขาให้เพื่อนผมไอติมาไอ้นี่มาขากินข้าวมันไก่ เฮ้ยอร่อยเฮ้ย มันได้อีก feel หนึ่งนะปกติปกติมาแม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ป่ะมันจะกินแต่เนื้อ อันนี้เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่ามันกินแล้วมันเปลี่ยนเวอร์ชั่น <laughs> เป็นไก่เอาดิ นุ่ม ปัวเล็กปัวเล็กมานั่งข้างผมหน่อย มีเรื่องจะถามเลย
ครับ นั่นก็แบบนี้
มาเดี๋ยวน้องน้องอยู่ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวติดไม้ให้คุณอเล็กก่อน คุณให้ผมขอสอบถามตรงๆเลยนะ
ครับ
ไก่นี่มันนุ่มมากเลย
ครับผม
เราคัดสรรร้านมาแล้วใช่ไหม
ก็ร้านร้านนี้ก็ขายดีมากฮะในตลาดพระประแดงนะฮะมันโอเค
อ๋อเราก็เลยรับมา
ใช่ใช่
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะผมว่าไก่มันนุ่ม
ครับ ครับผม
ส่วนน้ำจิ้มนี่ทำเองเลย
ใช่
เลิศ
ครับผม
ส่วนน้ำซุปโอเคผมใช้คำว่าเข้าขั้นอร่อยได้
อ่า จริงๆก็อยากให้คุณคุณต้นช่วยคอมเมนต์อยู่เหมือนกันครับผม
สิบบอกผมให้แปด
อ่า
อันเนี้ยนะ
ครับ
แปดคือแปดเก้าสิบเนี่ยผมใช้คำว่าอร่อยได้
ครับผมครับ
แปด
ครับผมโอ้ขอบคุณมากเลย
โอเคเลย ผมถือว่าโอเคหมดแล้ว คือมันมันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งจริงๆนะคุณอเล็กปกติผมกินเจ้านี้มาก็เป็นสิบสิบปี
ครับ
ไม่ผมว่าผมหมดเงินน่าจะไปเป็นหมื่นแล้วตั้งแต่จุดตรงนู้นอ่ะ
ครับผม
คือ มาที่เนี่ยมันสัมผัสความเป็นเนื้อ
ครับผม
แต่พอมาเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นไก่ปุ๊บมันอีก feel หนึ่งอ่ะ
ครับผมครับ
<laughs> ถ้าถามจริงเมื่อไหร่หม้อไฟตอนนี้มีอย่างหม้อไฟเนื้อเรา
มีแล้วครับผมขายตลอดขายออกเรื่อยๆอยู่แล้วครับผม
เอามากินกับไก่เราได้ไหม
ได้โอ้คนกินเยอะครับผมทุกวันนี้เนี่ยเกาเหลาอะข้าวมันไก่ในขายคู่กันขายดีนะ
ก็คือเนื้อเอามา mix กับไก่ได้เหมือนกัน
ใช่
แล้วผลตอบรับดีไหมข้าวมันไก่เพราะน่าจะดีเพราะไก่มันนุ่ม
ดีครับดี ดี ดีดี
และน้ำจิ้มโอเคเลย
ครับผมแล้วก็แบบว่าบางทีบางครอบครัวบางคนเขาไม่กินเนื้อไงฮะเขาก็มาเขาก็กินแบบ
อ่ะ
คนคนชอบกินเนื้อก็กินคนชอบกินเนื้อไม่ได้ก็กินข้าวมันไก่เนี่ยครับ
ร่วมโต๊ะได้แต่แค่แยกกันกิน
ใช่ครับใช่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 
โอ้
ใช่
work work work
ใช่
และตอนนี้แม่แก้วเราก็ไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วตั้งแต่เช้ายันตีสาม
ใช่ฮะพนักงานสองกะ
ตัวเล็กผมพูดตรงเลยนะ คือบางทีตกรอบดึกอ่ะผมหาอะไรกินไม่ได้แล้ว
โอ้โหเนี่ยนะจุดประสงค์เลย
หาไม่ได้จะหากินก็พี่เจี๊ยบกันเนี่ยนะก๋วยเตี๋ยวแต่ตอนนี้มันมีแม่แก้วเข้ามาแล้ว
ใช่ใช่
ทีนี้เราก็ไม่ต้องห่วงต่อให้ไปปาร์ตี้ไปกลับดึกอะไรก็มาแม่แก้วได้เลย
โอ้นี่
อ๋อไปเอาความคิดนี้มาจากไหนเนี่ย เอาเงินไปเก็บที่ไหนถามอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> โอ้โห แหมถามไม่ไม่กล้าตอบ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
แม่แก้วเราขยายสาขาอีกแล้วอยู่ที่ไหนก็เล็ก
ใช่ใช่ครับประชาอุทิศครับประชาอุทิศซอยสิบครับผม
เฮ้ย
เลยพาณิชย์เชตุพลไปนิดเดียวเองครับผม
อ๋อเลยพอตอไปนิดเดียวผมเด็กเก่าพอตออยู่ในรั้วนั้นมาห้าปี
ใช่ใช่ ใช่ใช่เลย
อ่ะเดี๋ยวร้านเสร็จแล้วแจ้งผม เดี๋ยวผมจะไปบุก
ได้เลย ได้เลยครับได้
นั่นเองอ่ะเดี๋ยวไงแต่อันเนี้ยผมบอกแล้วอร่อยผ่านแล้วมีหน้ามีหน้า คนเล็กถึงบอกว่าคนชอบมาก
ครับผมใช่ผมครับใช่ครับผมครับ
เพราะไก่มันนุ่ม และข้าวปกติผมเจอข้าวนะโอ้ข้าวบางเจ้าแม่งแข็ง
ครับผมครับ
โอเคแล้ว
อ่าครับผม
อันนี้ บางทีมันมันนิ่มไปพอนิ่มปุ๊บมันจะมันเยิ้ม
ครับผม
อันนี้ไม่ถึงกับขั้นแห้งไม่ถึงกับมันเยิ้มเรียกว่าตรงกลางมาตรฐานพอดี
ครับผม
ทำไมถึงออกเป็นสีนี้เราใส่อะไรเข้าไป
ก็มันจะมีในส่วนของไอ้กระเทียมเจียวนะฮะได้หอมกระเทียมเจียวเนี่ยฮะ
อ๋อมีหน้าล่ะมันถึงออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล
อ่าครับผมพอ
ผมก็แปลกใจเพราะอย่างเจ้าอื่นเนี่ยมันก็จะออกสีสว่างสว่าง
อ่า
แต่ของเราจะมีกระเทียมเจียวทำให้หอม
ใช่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 กระเทียม
อ๋อผมก็ว่าแล้วเนี่ยคือมันเอะใจแต่ไม่รู้มาว่าใส่อะไร
ครับผมครับ
อ๋อโอเคนะกัวเล็กฝากร้านหน่อยร้านเปิดปิดกี่โมงมีวันหยุดไหมกัวเล็ก
อ่ายังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะฮะทั้งคนพระประแดงและคนในพื้นที่นะครับเชิญมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านแม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับร้านเก่าแก่ สี่สิบ ปีแล้วเปิดตั้งแต่ หกโมงครึ่งตอนเช้านะครับถึงตีสามนะครับผม
กินมันเข้าไป
ทุกวันนี้หยุดทุกวันพุธครับผมหยุดวันนี้
ย้ำนะเขาบอกหยุดทุกวันพุธนะใครจะมาก็ได้วันพุธแต่ร้านเขาปิด
ครับผมครับ ครับผมครับผมมาวันพุธนะครับหยุดเฉพาะวันพุธนะครับผม
อ่ะกินได้เช้ายันเย็นยังไงวันนี้ขอบคุณคุณเล็กมากๆเลยครับนะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ผมว่านะมันเป็นผมอยากให้ท่านมาสัมผัสเหมือนผมอ่ะเพราะปกติมาแม่แก้วปุ๊บเนื้อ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 มันอยู่ในหัว
ครับผม
แต่วันนี้ข้าวมันไก่เวอร์ชั่นไก่
อ่า
ลองมาพิสูจน์ดูว่าจะเป็นความรู้สึกเหมือนผมบ้างหรือเปล่านะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านดีๆกับเวอร์ชั่นใหม่ในรอบ สี่สิบ ปีของแม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อเรานั่นเองนะครับนะ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์รายการเข้ามาทำให้ผมต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือแม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อแยกแปดหกที่อยู่สนับสนุนเรามาอย่างยาวนานขอบคุณคุณเล็กมากๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
มีเรื่องราวอะไรดีๆแนะนำมานะครับเดี๋ยวทางเราครับจะไปนำเสนอมาให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับนะและคราวหน้า CHANAVEE พาไหนติดตามกันดีกว่าสวัสดีครับของคุณเล็ก
สวัสดีครับ
คุณเล็ก ผมเข้าใจแล้วทำไมคนมันกินเยอะ ไก่มันนุ่ม ข้าวไม่แฉะ หรือไม่แห้ง
ครับผม
เพราะบางทีเวลาเจอข้าวแห้งก็แห้งเลยแฉะก็แฉะเลยตรงกลางเป๊ะ น้ำซุปโอเคใช้คำใช้คำว่าอร่อยได้
ครับผมครับ
เออ
มากเลย
คือของมันไม่จำเป็นต้องอร่อยเลิศทุกอย่างขอให้องค์ประกอบมันรวมและได้มาตรฐาน มีหน้าคนมันกินทั้งวันทั้งคืน ของใหม่โอเคเลยโอเค กว่าจะลงตัวนะคุณอเล็ก
ครับ ก็ได้ทางเพจนี่นะครับผม